ยังคงอยู่ในอเมริกาคุณผู้ชมวันนี้ดวงตาทั่วโลกจับตามองไปที่โดนัลด์ ทรัมป์เพราะว่ากำลังจะมีพิธีสาบานตนพิธีประวัติศาสตร์ที่จะมีขึ้นก่อนที่ทรัมป์จะเข้ารับดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีอย่างเป็นทางการ ซึ่งก่อนหน้านี้ตอนนี้มีการจัดงานเฉลิมฉลองเกิดขึ้นแล้วนะคะโดยโดนัลด์ ทรัมป์และครอบครัวเดินทางไปถึงกรุงวอชิงตันตั้งแต่ช่วงเช้าวันพฤหัสบดีตามเวลาท้องถิ่นเพื่อที่เข้าร่วมงานฉลองต้อนรับในฐานะผู้นำคนใหม่จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่เลยแหละค่ะที่ด้านหน้าของอนุสาวรีย์อดีตประธานาธิบดีอับราฮัมลินคอล์นโดยงานเลี้ยงนี้ก็มีชื่อตามสโลแกนประจำตัวทรัมป์ที่ใช้ในการหาเสียงเลยนะคะใช้ว่า Make America Great Again Welcome Celebration รวมไปถึงในงานนี้ก็มีนักร้องศิลปินหลายคนเลยค่ะที่เข้ามาร่วมแสดงคอนเสิร์ตโดยว่าที่ผู้นำสหรัฐโดนัลด์ ทรัมป์ก็กล่าวกับผู้ร่วมงานหลายพันคนนะคะยังคงยืนยันว่าจะทำให้อเมริกามีเอกภาพอีกครั้งและจะทำในสิ่งที่อเมริกาไม่ได้ทำมาเป็นเวลาหลายสิบปีมาแล้วให้สัญญาด้วยนะคะว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างแน่นอนโดนัลด์ ทรัมป์จะมีกำหนดทำพิธีสาบานตนรับตำแหน่งประธานาธิบดีคนที่ 45 ของอเมริกาในช่วงเที่ยงตรงของวันศุกร์ตามเวลาท้องถิ่นก็จะตรงกับเวลาประเทศไทยประมาณเที่ยงคืนของวันเสาร์ที่กำลังจะถึงนี้ค่ะ ก็รอติดตามนะคะว่าในพิธีนี้โดนัลด์ ทรัมป์จะมีสุนทรพจน์แรกก่อนที่จะเข้ารับตำแหน่งว่ายังไงค่ะ